รถตู้แต่ง VIP หน้ายาวคันนี้ ราคาดีราคาถูกผ่อนสบายกระเป๋าจัดมาให้แล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้จะเจอกับน้องแนนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแนนนะคะมาพร้อมกับรถตู้หน้ายาวคอมพิวเตอร์ค่ะ บอกเลยคันนี้นะคะ ราคาดีรถสวยเกรด A นะคะ และบอกเลยค่ะคันนี้น้องแต่งเต็มมาให้พี่ๆแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแนะนำร้านกันก่อนเลยค่ะสำหรับนี้นะน้องแนนอยู่ที่เสรีไทยรถสวยสำนักงานใหญ่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนั่นเองนะคะ ถนนมิตรไมตรีนะคะพี่ๆนะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมรถกันก่อนเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ น้องเป็น Toyota Commuter ค่ะ 2.8 GL Manual ปี 2020 นั่นเองนะ น้องมากับตัวรถสีขาว คันนี้บอกเลยค่ะพี่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะ สีขาวเดิมโรงงานสภาพสวยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่ด้านหน้าของน้องเลยนะ คันนี้น้องมาพร้อมกับนะโลโก้ Toyota แบบนี้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ และคันนี้น้องเป็นป้ายฟ้านะคะ เป็นป้ายฟ้าแท้ 100%นะคะพี่ๆสามารถไปทำจดทะเบียนป้ายเหลืองได้เลยนะคะ บอกแล้วนะรถที่ร้านของเรานะ เน้นเป็นรถสวยนะ แล้วก็รถปลดระวางมีการตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะอ่ะต่อเลยนะสำหรับคันนี้ น้องมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ ตัวนี้น้องเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะคือดวงไฟของน้องคือใสๆแบบนี้เลยนะ ไฟหน้าไม่แตกร้าวนะคะ สภาพสวยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รอบคันคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะพี่ๆได้รถสวยการันตี 5 ดาวอย่างแน่นอนนะคะ น้องมีใบเซอร์ให้พี่ๆได้ตรวจสอบกันอย่างแน่นอนนะอ่ะต่อด้วยสำหรับคันนี้นะยางรถคันนี้นะ ตัวนี้น้องให้เป็นยางปีใหม่ๆให้เลยนะ พร้อมกระทะฝาครอบมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รอบตัวคันสำหรับคันนี้น้องมาพร้อมกับกุญแจรีโมทไฟเลี้ยว LED นะ ใช้งานได้ปกตินะคะอย่างที่บอกเลยคันนี้ เดี๋ยวน้องพาชมรอบคันกันก่อนละกันนะคะสำหรับรอบคันนะคะโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรอบคันคือสวยมากๆเลยนะ กระจกเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้มีมาครบทุกจุดสติกเกอร์ ทางออกฉุกเฉินยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ บอกเลยค่ะไม่มีชนแน่นอนนะพี่ๆอ่ะในส่วนของด้านท้ายของน้องสำหรับคันนี้นะคะ มาดูเลยนะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยมีมาครบทุกจุดนะคะ โลโก้สัญลักษณ์นะคะ คอมพิวเตอร์นะยังอยู่ครบนะคะ โครเมียมด้านหลังนะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นนะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ น้องมีกล้องมองหลังรุ่นใหม่ให้แล้วบอกเลยภาพคมชัดมากๆ อันนี้น้องติดให้ใหม่แล้วด้วยนะ และพี่ๆสังเกตไหมนะตัวนี้มีสติกเกอร์ของแบรนด์พิพัฒน์พงษ์แน่นอนอยู่แล้วเบาะของเขาคันนี้ต้องเป็นแบรนด์พิพัฒน์พงษ์ที่ มูลค่าเป็นแสนนะคะเดี๋ยวเราได้ชมกันต่อแน่นอนนะคะอ่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะ ทางด้านฝั่งซ้ายมือก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะพี่มาดูได้เลยนะ ในส่วนของรางสไลด์นะตัวนี้คมๆกริบๆเดิมๆเลยนะคะ กระจกเดิมโรงงานทางออกฉุกเฉินมีปกตินะคะ นี่เลยนะคะ และพิเศษสุดๆเลยคันนี้นะคะ น้องเป็นประตูออโต้สไลด์มาให้พี่ๆแล้ว เดี๋ยวน้องให้ดูเลยจ้า นี่เลยค่ะใช้งานได้ปกติแบบนี้เลยนะคะ สวยกิ๊บๆเลยไหมล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อภายในห้องโดยสารกันเลยจ้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารของน้องกันต่อเลยค่ะเข้ามาข้างในเลยค่ะสำหรับคันนี้พี่เริ่มตั้งแต่ฝากับประตูเลยนะพี่นะบานประตูเลยนะพี่นะดูได้เลยค่ะน็อตเดิมนะคะเมคอาร์คเดิมนะคะสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ภายในนะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะระบบไฟฟ้าทั้งคันกุญแจรีโมทมีพร้อมกุญแจสำรองมาให้แล้วนะคะน็อตเดิมนะคะน็อตเดิมเมคอาร์คเดิมไม่เคยไขนะพี่และคันนี้น้องเป็นรถปี 2020 นั่นเองนะคะมากับเลขไมล์ 126,555 กิโลเท่านั้นเองไมล์แท้ไมล์เดิมนะพี่ๆด้านหน้านะสำหรับคันนี้นะอย่างที่บอกเลยน้องแต่ง VIP มาให้แล้วมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน6 speed เกียร์นะคะแอร์ออโต้และกล่องปรีค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยปรับเสียงแบบโอ้โห กระหึ่มทั้งคันแน่นอนนะคะและพิเศษสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะแอร์รุ่นใหม่แล้วค่ะพี่น้องเป็นแอร์ไมโครบัสนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ปรับแบบนี้เลยดิจิตอลได้ด้วยนะและกล้องค่ะสำหรับคันนี้นะคะน้องมีกล้องหน้านะคะแบบแนบสนิทกับตัวกระจกนะคะติดมาให้แล้วนะคะสวยๆเลยด้านหน้านะพลาสติกนะคะยังไม่แกะเลยพี่ๆม่านบังแดดนะสภาพสวยๆแบบนี้และภายในคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะพี่ๆนะ จะเป็น LED นะคะสวยๆเลยนะคะโทนสีฟ้าสบายตามากๆนะคะน้องมากับเบาะค่ะพี่ๆคันนี้มากับเบาะหนังนะคะ12ที่นั่งนะคะสวยๆ3 3 4เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันต่อเลยจ้าค่ะเดี๋ยวมาดูภายในห้องโดยสารของน้องกันต่อเลยสำหรับคันนี้น้องเป็นประตูออโต้สไลด์แบบนี้เลยค่ะพี่ๆสะดวกสบายต่อการใช้งานนั่นเองนะคะอ่ะเริ่มตั้งแต่ด้านข้างเลยตรงบันไดพี่ๆดูได้เลยชายบันไดของน้องเป็นไงคะสภาพสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมพี่ดูได้เลยค่ะและนี่เลยค่ะพี่ๆขาตัวนี้น้องเดี๋ยวน้องปิดสวิตช์ก่อนนะ นะคะเดี๋ยวน้องเปิดสวิตช์คอนโซลกลางเป็นไงคะพี่ๆโอ้โหแหลมมากๆเลยค่ะสวยจริงค่ะพี่บอกเลยคันนี้แจ่มมากๆและที่สำคัญพี่ๆสังเกตไหมคะตัวนี้นะคะเป็นมือจับ แบบเอาผ่านนั่นเองนะคะตัวนี้จะมีสวิตช์อยู่ด้านในนะคะสามารถเปิดปิดประตูได้เลยนะคะจากลูกค้าที่นั่งอยู่ข้างในก็คือเปิดปิดได้เลย ค่ะเดี๋ยวมาดูภายในต่อเลยนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้อย่างที่บอกเลยค่ะพี่ๆน้องมาพร้อมกับหน้าจอทีวีขนาด24นิ้วนะคะลำโพงคู่หน้าหลังมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้เป็นแบบVIP แปะนั่นเองนะคะลายแมงมุมขยุ่มหลังคาค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้น้องเป็นลายใหม่บอกเลยฮิตสุดตอนนี้เลยนะคะตอบโจทย์แน่นอนค่ะและที่สำคัญพี่ๆด้านข้างค่ะนี่เลยนะมีทุกแถวเลยนะคะกับปลั๊กที่เสียบนะคะชาร์จแบตตลอดเวลาเลยนะคะอันนี้น้องติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วคือสะดวกสบายมากๆเลยนะพี่ๆไม่ต้องกังวลนะในขณะเดินทางนะ นะสวยๆแบบนี้แอร์ไมโครบัสด้านหลังค่ะพี่ๆมีมาให้แล้วนะคะสวยๆเลยนะ และก็สำหรับคันนี้นะคะ น้องมีไฟ LED นะคะ แบบทัชสกรีนนี่เลยค่ะนะเปิดปิดแบบสะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะ มาให้ถึง 4 ดวงแล้วด้วยนะคะ แจ่มๆเลยนะคะพี่ๆนะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของน้องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยเครื่องเสียงจัดหนักจัดเต็มให้แล้วนะคะ ด้านหลังน้องก็มีกล่องซับอะคริลิกนะคะ พร้อมแต่งไฟแฟลชหล่อๆแบบนี้มาให้แล้วบอกเลยค่ะ สวยโดนใจพี่ๆแน่นอนจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถตู้หน้ายาวแต่ง VIP คันนี้น่าจะถูกใจพี่ๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ กับรถปี 2020 คันนี้บอกเลยค่ะ แต่งเต็มให้ขนาดนี้กับราคาพิเศษเพียง 1,148,000 บาท บอกเลยค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยค่ะ กับค่างวด 20 ใบเทา พร้อมรับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 2 ปี 24 ชั่วโมง ใครสนใจน้องคันนี้สามารถทักแชทด่วนๆได้เลยค่ะ 0966625677 รีบด่วนนะคะ ช้าอดหมดแน่นอนจ้า